เอามาเลยเอามาเลย
พบกับพระเอกหนุ่มน้อยหน้าใสเสียงดี
โอ้
ดอนสีเพชรชมพู
ย
มามาลามามา
ป้าตั้งแต่ออกกระมวลละแม่ลูก
เสียงดีคักแม่เอ้ยอยากให้แม่เห็น
มันคือฟอนกินพื้นที่แต่หมอลำคณะนี่ ดาบกับเฮียพ่อดาบมาเลย
ลีลาดีบ่แม่ลีลาดีบ่ เนี่ย
โอ้ย
แอลก็ดีตัวแม่
โอ้ย ลาบ่ฟังฮอดกู
ฟ้อนกับฟ้อนกินพื้นที่โพดจนดาบเฮียวะนี่
หมอลำเพิ่นตัวแม่
เพื่อนกับเพื่อนกักโพด นี่บ่พระเอกอ่ะ
แมนแม่นี่ละพระเอกเอาล่ำลาล่ำล่ำให้แม่รับฟังเนี่ย
นี่ละ
หน้ามาคือกับปอมลงหู้
ลานมาจ่าเดินทางกำคุณแผนเอ้ยผู้รูปหล่อ
ห่วย ม่วนตัวล่ะ
มาเหลือใจเด้น้องวันทองเดือเมียบากายหมายสอนพื้นแทน
โอ้
เสียงดีบ่แม่
ช่างดี
และใจมันอุกอังแค้น น้องแค้น แน่นอังในอุลา
เออมันล่ำขุนแผนบัดใดอ่ะ
วาสนาของเฮามันตำตมนอเพียงนี้มันตำตม นอเพียง นี้
มักบ่แม่มักบ่มักบ่
มักให้นั่งเบิ้งหมอลำคักๆก่อนอ่ะ
เรานี่เองรับหน้าที่เป็นขุนแผน
เออ
ตั้งแต่ขุนแผนไปออกรบจับศึกกลับมา
แม่น
ได้ยินข่าวว่าอีวันทอง มันแอบคบสู้สู่ซ้าย มือนี่แหละเป็นมือใต้ของมัน นั่น มึงอยู่นี่เองอีวันทองกูตามหามึงมาตั้งบักโดนแล้ว มีหน้านักมึงยังเฮ็ดกับกูแบบนี้เฮ้ย มึงเฮ็ดกูแบบนี้ยังไงวันทอง
เดี๋ยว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 
ไม่หยังอีก
เจ้าล่ำเป็นตัวใดนี่
คุณแผน
ไม่ ฉากแรกเจ้าต้องออกมากล่าวน้ำ ว่าสู่พี่สู่น้องฟังว่าสู่แม่เจ้าภาพฟัง ว่าเจ้าซื้อหยัง
โอ้ฉากนี้คอยมากล่าวน้ำซื้อ
เออ
แมนฉากต่อไปเจ้าจังออกมาขาอีบัน
ๆอย่า
แมน
ทองได้เดี๋ยวนี้
มึงเป็นบ้าติจังมายันกูว่าแมนหมอลำ
เอา
อันนี้แม่เจ้าภาพได้นี่แม่เจ้าภาพได้นี่
เจ้าภาพ
เจ้าภาพแล้วเนี่ย
โอ้ยหวัดดีหวัดดีครับขอตรวจหลายๆคุณแม่เจ้าภาพครับ
อุ้ยซื้อหยังก่อหมอลำนี่
หมอลำดอนสีครับแม่
ดอนสี
ครับ
อุ้ยแต่งตัวเขามาคือทาดห้างแท้
บ่แม่นถาดห้างดอกแม่
ไม่หยัง
ถาดบ่มีหม่องตั้งไว้ซื่อๆฉากต่อไปแม่นบ่
อี
แมนฉากต่อไปเจ้าจงออกมาขาแมน
ค่อยค่ะ เออ รออยู่นี่เด้ออยู่บันทองเด้อ
แมนแมน
เออไปไป โอ้ยเถ่าพ่อเกษียณแล้วยังมาเป็นหมอลำอยู่เนาะ
ขอโทษหลายๆเด้อแม่เด้อหมอลำหลงฉาก
ตานาย ไม่ได้ซ้อมใส่กัดตีคือจะได้เดี๋ยวนี้
บ่ได้ออกงานดนแล้วโควิดโดนหลาย เอาแม่ฟังทำนองต่อไปผู้นี้แหงรอพี่นะ
บ่แม่นเถ่าๆคือบอกหันตัว
บอผู้นี้
รอก้อนนั้นมันบ่
18 ปี18 ปีผู้บ่าวสำน้อยขึ้นไม่แม่
อุ้ ยผู้บ่าวสับหน่อยตี
แมน
มองนี่ละแม่มากลูกเอ้ย กูเก็บเงินไว้ซื้อยามองดอกเพราะท่านไอ้คนดอก
เอาบัดนี้นำผ้าพี่น้องมาพบกับพระเอกหนุ่มน้อยหน้าใส จากจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้มาไกลด้วยล่ะ
มามาลามา
โอ้ย
ฟ้อนหวานหวานเด้อฟ้อนหวานหวานเด้อล่ะเด้อแม่ละมาคนฟ้อนงาม พุ่นน่ะเบิ่งวาดฟ้อนเนี่ยเป็นหยังแม่
โอ้ย กูมาเสียดายค่ารถกูมาไกลแท้เนาะเนาะ
ฟ้อนงามๆล่ะฟ้อนงามๆฟ้อนงามๆจังสิล่ะแม่ละมักหลาย อุ้ยสะอ่อนท่าฟ้อนพระเอกหมอลำดิ
โอ้ยว่าซุ่มเลี้ยงควายอยู่บ้านกูกระเบื้องดีกว่านี้
ฟ้อนงามบ่แม่ฟ้อนงามบ่ เนี่ย
โอ้ยแหงเบิ่งไก่แหงห้างคักมาเลย
เป็นแต่ถือใจอยู่บ่แม่
พระเอกตีนี่ โอ้ยเดี๋ยวบังมาดเพิ่น
เหลือบาทนี้แม่ผมเอ้ย
โอ้อุบลนี่
เป็นได้แม่เสียงดีบ่
ของบ่เป็นคนขานมาทำงานบ่ได้อยู่มีกุโตไก่ผู้สิเตียวอุ้มอยู่บ่เศร้า
เนี่ย บักนี่พัดล่ำกองเขาน้อยบาทเนี่ย
มือนี่ตื่นแต่เศร้าสิไปให้ไทยน้อง
โอ้
รอพระมารดาสิขึ้นมาทรงสวยนอเพ้นตุ่ม
มันล่ำเลียงได้
ถือใจบ่แม่ถือใจบ่
ท้องตาลายหิวเข่า แม่นาเอ้ยเจ้า บ่ตา
เอามันล่ำคนละเลียงตัวนี้ไหม บักหนึ่งคุณเพียนบักนี้กล้องเขาน้อยบาทเนี่ย
จนว่า4 โมงเช้า พระมารดายังบ่เต่า ปัดที่โท หู้บ่หนอว่าลูกไส้หิวเข่า ไปตายแท้อยู่วางใด อ้าว อียายเท่า โอ้ ปัดพ่อ อีเถ่า
เดี๋ยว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 
สวยพอง่าย3 โมงเช้ามึงบ่มาส่งเข่ากูมาไถหน้าตั้งแต่เช้า
โอ้
เดี๋ยว
หิว
ย
เดี๋ยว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 
เข่าแต่ตอนนี้
กูบ่เป็นหมอลำ
เอา
อันนี้แม่เจ้าภาพนี่แม่เจ้าภาพ
กูเป็นเจ้าภาพห่วย
บ่เป็นหมอลำติ
บอ
เอ้า
อันนี้ฉากไหนนี่ฉากไหนนี่
อันเดี๋ยวบ่เป็นแม่ข่อยติ
บอแล้วอันนี้แม่เจ้าภาพได้นี่
เอาเจ้าภาพ
แมน
กูเป็นแม่เจ้าภาพกูบ่แม่นหมอลำ
สวัสดีครับแม่เจ้าภาพครับ
โอ้ยหวัดดีลูก
เจ้าภาพไปใส่คือบ่ได้มากครับ
กันนี่แล้วเจ้าภาพนี่
เอา
นี่แหละเจ้าภาพอ่ะ
คือว่าแม่เจ้าภาพเซ็น
เอา
โอ้ย
จะเป็นปึกคักเนาะกระจอนมึง
แม่เจ้าภาพบ่แมนว่าแม่ของแม่ดิ
แม่เจ้าภาพ
แม่เจ้าภาพ
ว่าไปว่ามาข่อยก็งงตัวนี้เนาะ
โอ้ ขอโทษอะไรครับผมมาเป็นแม่ผมครับ
อู้ เดี๋ยวเบิ่งคิวกูว่ามันปิ่งก้อคิววะเนี่ย
ฉากแรกเจ้าต้องออกมากล่าวนำ
เออบอกกันเนี่ย
ว่าเจ้าล่ำเรื่องหยังว่าเจ้าเป็นโตใด
ผมต้องมาเกาน้ำก่อนดิ
แมน
โอ้
ฉากต่อไปเจ้าจังหิวเข่าเจ้าจัง ให้แม่นี่เอาเขามาส่งซาเจ้าจังขาเล่า
เออบอกกันเนี่ยบอกกันเนี่ยโอ้
โอ้ คันฉากต่อไปเนี่ยแม่ผมจะมานั่งอยู่นี่บ้านเถอะ
เออ
แมน
ออกมาจากหนาคือผมต้องได้ขาแม่
แมนฉากหน้าฉากนี้เจ้าประท่านขา
โอ้ โทษหลายๆด้วยแม่นะ
เอ้ย มึงเป็นบ้าย้อนฉีดยาวัคซีนติคือจังได
ฉีด2 เข็มแล้ว
2 เข็มติโอ้ยข่อยได้ฉีด3 เข็มพุ่น
อุ้ย ใหญ่ฉีดเข็มแรกฉีดยังครับ
ฉีดซีรีแลก
ห่วยห่วย
บ้าที่เขามีแต่ซีโนแวค
โอซิโนแวคเออนั่นละ
เออ เข็ม2ในบ้านนี่
เข็ม2นั่น แอดซูเปอร์แมน
โอ
โอ้ย
้
ฮะ
มีแต่แอตตาเซนิกา
มันบ่มีดอก
เออแอตตา
เฮ้ยเจ้าคือบ่ฉีดนั่น
ฉีดอันไหน
ไวอากา
โอ้ย
โอ้ย
สั่งไรจากไหนมันบ่ครับ
แมนฉากหน้าเจ้าจ้องออกมา
โอ้ย
ไปไปไป
ขา ขอโทษหลายๆเด้อแม่เด้ออย่าตีได้ซ่าลูกเด้อบ่ได้ซ้อมโดนหมอลำ
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งหมอลำดูคนเลี้ยงควายอยู่บ้านกูกับเบิ่งดีกว่านี่ นี่บ่พระเอกไม่โฆษณาอยู่ปังปังพากันมาสมัครอะไร
จังเบิงผู้ต่อไปแม่
ฮะ
ผู้นี้แห่งสูงเง่าเข้าดีแม่
โอ้ยกูเศร้าเสียมึงแล้วล่ะ
หุ่นดี เสียงก็ดีสูงเง่าเข้าดีรอคักผู้นี้แม่นั่งซะก่อนนั่งซะก่อน
ลมคักลมแน่จนว่าแป้งพับกูเหี้ยเอาโลด
เอานี่แม่นั่งซะก่อนเฮ้ยเอานั่งดีๆนั่งดีๆแม่นั่งดีๆ
ให้มันรออีหลีเด้อบัดนี้เด้อ
นั่ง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 ครับนั่งนั่ง
นั่นนั่นมึงอย่า โอ้หัวหมอไว้หมอลำคณะเนี่ย เอาพระเอกออกมา กูจะแกล้งความจับแมนหมอลำเบิดได้เนี่ย
บัดนี้ถึกใจเจ้าคักแม่
ทำลายร่างกายกูเนี่ย
เอาไปนี้น้ำภาพพี่น้องมาพบกับพระเอกหนุ่มจากจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
กูเศร้าเสียคนแล้วล่ะ
หมอนี่หุ่นดีเสียงดีสูงเง่าเข้าดีแม่
แม่มึงบาดเลย
เนี่ย
แม่นหยังอีก โอ้ย กูได้สั่งกาเอาสร้างขึ้นห้านมาฟอดในกูเบิ้งแต่บาดเนี่ย
เบิ้งโลดแม่หุ่นดีบ่เสียงดีผู้นี่ เนี่ย
โอ้ย โอ้ยมันเสียวดาบไป
เออ
โอ้ย ผู้ใหญ่หลายจะถอดดาบบ่ได้วะเนี่ย
เออ
ไม่ยังหรอ
เอ้ย เอ้ย สวัสดีครับแม่ ละโอมละรวยมาหาละรวย
หัว
ละผู้ขาเสกน้อใส่เก่าขึ้นมอมรอกเหนือหัว
ทำน้องใดนอบาทเนี่ย
ทำนองวี ทำนองวีระพงษ์
ที่
ต้องเห็ดเสียงใหญ่ๆหนาใหญ่ๆเขาเสียงบ่ใหญ่ล่ำบ่ได้
ที่ โอ้ย มาเสียดายค่ารถกูมากไก่แท้เนาะ
ข้าไม่น้ำอยู่แล้วว่าอหิงสโก
เอามันรับเลียงใดอีบัดหินสกะสนอก
ฮะ
หินสกะ
อหิงสกะ ร้อยวันพันปีชาไปพ้นมาแล้วก็100,000 คน
โอ้
บ้า ไม่ไรอีกหนึ่งคน ข้าทอด1,000
กูนายหมอลำขนาด
ตอนนี้ข้าหูซึกคิวจะละเกิด
ยังละบาทเนี่ยโอ้ มึงเป็นบ้ายังบาทเนี่ย
พ้นคนมาก็101 7ย่านน้ำ
ปลดมึงจะมาปลดแม่
หิวเขา ว้า
โอ้ย อีหามึงเห็นเป็นตาญาติไปนาเอารถ
มึงพอมาหาแม่มึงจิ
อีหยังเลยนี่
กูอยากกินน้องงัวพอดี มึงกับใครสามาหาพ่อมึงอย่างว้า
มันบ่แม่นน้องงัว
นี่อย่าง
หำกู มึงรับเลี้ยงใดอีหินสะโกะมึงรับเลี้ยงใด
องคุลีมาน
ห่วย เดี๋ยว
เหลือบาทนี้หมอท้องตั้งแต่เศร้ามาท่าแม่ว่าทันมานี่แล้ว
มีอย่างนอกบาดนี้เนาะ
<laughs> กูว่าแล้ว กูคิดไว้แล้วมันบ่ผ่าน ในที่สุด มึงก็มาแล้วคบสู้สู้ซ้าย มึงจึงบ่ไปส่งเอาส่งน้ำกู
โอ้ยไม่หยังนอกบาทมันดีเลยเนาะ
หยุดบักทอง มึงนะควบสู้สุดท้ายเป็นแม่มึงใส่
นี่
กูกำลังสิตัดนิ้วเพื่อจะได้1,000 นิ้วกูจะได้สำเร็จเป็นอัจฉริยะแห่งโจรเนี่ย
ยังก็ตาม
โอ้ย
อีเถ่านี่มันมาไปส่งเขาส่งน้ำกู
มันบ่แมน
มันมาแมนบ่ได้กูออกมาฉากนี้กูต้องฆ่า กูต้องฆ่า
กูต้องได้ตัดนิ้ว
หยุด
ไม่หยังนอกบาดเลย
พวกมึงสิขามันบ่ได้ทักกูบ่ได้ขามันก่อน
อัน สู้เข้าใจผิดอยู่ได้ตอนนี้
ตอนนี้มันเล่นเป็นอีบันทอง
อันมันบ่ถือ สู้เข้าใจผิดอยู่
บ่ได้เข้าใจผิด
นี่
ฉากสองนี่กูต้องขายบันทอง
แม่น
อันกูบ่แม่นหมอลำ
เป็นไปบ่ได้มึงต้องเป็นแม่กู
เมีย ขามัน
เอาดิมา
ยศให้กระตามยศให้กระตามยศ มึงจะไปใส่ฮะมึงจะไปใส่มึงมีปัญหากับกูไอ้ตีฮะ ช่วยจะมายุ่งกูบ่ได้ยุ่งกูบ่ได้ มึงต้องอยู่
ไม่หยังไม่หยัง
มึงต้องอยู่ให้กูขานางลงนางลง นางลง มึงเห็นยัง เอา
เอาบักองคุลิมานคือเป็นยังสั้นบัดเนี่ย
องคุลิมานจีนี่
กูยาน อย่าเห็ด
โอ้ย
หนูเตือน
เฮ้ยมึงอย่ามาหนูเถอะ กูเลี้ยวบางหนากูว่ามันคุ้ยตู้แม่
หนูตอนนั้นตะเกียกแม่นว่ากับผัวเขียวแพงแล้ว
มันบ่แมนดอกมันบ่แมนหนูหนูยังที่ตัวใหญ่ซ้ำนี่ หันหลังมา โอ้
โอ้ยเนาะ
โอ้ กูบ่ดึงลงเหมือนดอกกูดึงลงตัวเดียว อีปอบมึงเอ้ย ผู้ให้ไปเนี่ยมึงก็สร้างกล้าเป็นกระเทยเนาะ
องคุลีมานจังได้เบิ่งหุ่นว่าแม่นนักมวยปั้มผู้ใดเดี๋ยวนี้
แมน
มาดูถูกกูแท้
เป็นกระเทยเนี่ยเขาต้องผู้สวยผู้งามแม่นบ่
ต้องหุ่นบางร่างเล็กอรชรอ่อนแอนตัวนี้
แมน
มาดูถูกกูแท้
เอา
ฮะ บักกันดาน
ห้วย
อุ้ย
มึงจะจะไหน
ห่วย
บักต้นตีน
ห่วย
ตายบ่บัดนี่ ตายแล้วตายแล้วก็โศกบัดนี่ ตายแล้วก็โศกบัดนี่
มา
ตายบ่นอกกูบัดนี้เนาะ
แม่มึง
ปากดีนะบางนาเท่า
ผู้ใดตายบ่มึงเขา
ไปเลย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอา เขาคือไปเบิดแล้ว ห้วยเสียไผมาอยู่แท่นบัดนี่ ตายบ่กู
ออกมาไรเขาแล้ว
ใช่กว่า
พระเอกออกมาไรเขาแล้ว
ปาด ปาดพระเอกนี่ซื้อว่างไหนครับเนี่ย
หนุ่มเพชรภูพานครับพ่อ
พระเอกหนุ่มเพชรภูพาน เพลงมาใหม่ค่ะ ไปห้องนี้เขาจะไรห้องเดียว เขาสิมาโชว์คือกันนี่ดิ
ไป บ่ไปตอนนี้เลยตี โอ้ย เยซี
เฮ้อ
พอถามเจ้าเนี่ย
อันไหนพอ
อัน เจ้าอยู่กับระเบียบจักปีกว่า
21 ปีนี่ค่ะ
21 ปี
ค่ะ
บ้านสมัยไหนก็พอแต่พออยู่ฝ่าเสียคำ19 ปี
โอ้ย เจ้าของก็อยู่แต่เขาพัดเกิดพุ่นเนาะ
ก็อยู่หลายปีครับพูดคิดบอกก็ว่า
วางได้พอ
คิดว่าเสียตั้งวงบอกก็ว่า
โอ้ย
ตอบตรงตรงตอบตรงตรง
บอท่านมีเงินหลายปานนั้น
พ่อเอเบิ้งอยู่นี่พ่อเอก็พ่อเปียเบิ้งอยู่นี่
อัน
พ่อเอพ่อเปียเบิ้งอยู่นี่
คันที่ตั้งกะสิจึงเงินหัวหน้าพนแล้วมาตั้ง
ฮะ
คันตั้งกะสิเงินหัวหน้าพนแล้วมาตั้ง
แม่นบ่
เจ้าของว่ามีปัญญาดอกพอ
เจ้าดาก็ซาว่าเจ้าจะตั้งวงเนาะ
โอ้ย ซาเขาซาจะซื้อ
แม่นบ่
ให้มันขึ้นไปอีหลีก็จังว่าอีหลี
ซื้อคณะว่างไหนก่อ
บ่ท่านได้ตั้งบ่ท่านได้คิดได้สมองจักเทีย
ว่าแม่นอีพีแรกเมื่อกี้นี่แหม
อีพี่แรก
เมื่อกี้เนี่ยวันเกิดเนี่ย
วันเกิดโอ้
แมน
อันนี้ก่อน Happy Birthday มเหสีสี่
แมนโอเฮปปี้อันอีพีสองสิมีบอกว่า
แมนค่ะ มีค่ะ
เมื่อไหร่
ปีหน้า20คือกันค่ะ
20คือกัน
ค่ะ
ยังสิมีอีก
ค่ะ
พ่ออยู่นี่ไปแต่พ่อไปน้ำบอกเกาะ
ไปตะไปแหละเนาะ
โอ้อยากไปน้ำได้เนาะอีพีนี่เนาะ
เมื่อนั้นก็ว่าไป
ฮะ
เมื่อนั้นก็ว่าไปน้ำ
กาว่านี่แหละก็ว่า
ป้าดทอ มักกะดอกกะเดียแต่ศิลปินภูไทปีนี้แม่
เป็นยังล่ะ
เอาฮอดสร้างขึ้นเวทีฮะนี่
โอ้ย ปากเสียเนาะอีนี่แหม่เว้ยหรอ
แม่นหยัง เจ้าแม่นผู้ใดล่ะพ่อไง
เขาถามเจ้าพ่อ
ใส่ก่อ
เขาถามเจ้าว่าเป็นผู้ใด
ถามพ่อในตีละ
บอกพ่อไงสุดแดงนี่แม่นี่
โอ้ย พ่อใหญ่มันจะใส่มือกับเมืองการแต่งตัวกันในเปียงเนาะ ไม่ใหญ่เอี้ยตัวนี้เอี้ยละ
โอ้ยไอ้ตี
จ้า
มาโสกระดนแท้เนี่ยแม่สิเข้าไปคอยตาฟังหมอลำเด้อเดี๋ยวนี้
นั่นเห็นบ่
หนีสันเท่านี้
เขามาเขียวเลยเห็นบ่พ่อเสีย
หมอลำคณะนี่ขันบ่ออกมาไล่กับบ่พากันเข้าไปเนี่ย แต่นายเอาผู้ใดอีกละบาดนี่
เอา เจ้าออกมาอย่างนี่ไม่ไง
เอามาถามฟังหมอลำนี่แล้ว
ฟังหมอลำเขาก็ฟังอยู่ใต้ล่างผู้ตัวสิขึ้นมาอย่างเทิงเวที
บ่ได้เกี่ยวกับตารางแล้วผู้ใดซื้อบัตรเบิงออนไลน์ก็สร้างแล้วกูบุกทั้งห้านอย่างเดียวกู
เทิงห้านเขาให้แต่ศิลปินนักแสดงเขาบ่ได้ให้
กะสร้างรวยสยางผู้ใดก็ห้ามสันบ่ได้ดอกงานเนี่ย
คือมาบอกใหญ่แท้เนาะแม่น
เตรียมเก้าอี้ขึ้นมาเพียถ้านั่งฟังหมอลำนี่
ผู้ใดเลยนี่
เจ้ตัวลูก
ป้าดเจ
ว่าสิเฮ็ดบุญสะดอกบ่ได้เบิ่งหมอลำมา2 ปีแล้วซะนี่เงียนอยากเบิ่งหมอลำ
โอ้อยากเบิ่งหมอลำมาติแม่
แม่น รวยได้นี่รวยได้นี่
ป้าดเชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่ง
อยากรวยบ่รวยละล่ะเอ้ยว่าสิเฮ็ดบุญสะดอก ว่าสิเฮ็ดบุญหาคุ้ย
เฮ็ดบุญ หาคุ้ย
แจกข้าวหาคุ้ยสะดอก
เขามีแต่เฮ็ดบุญแจกเขาหาพี่น้อง
กะสร้างแล้วฉันรวยหลายเนาะคุ้ยอยู่บ้านซื้อท่องใส่สุดโต
ป้า
เอาไปล่ามเทียนึงฟ้าผ้าคุ้ยตายก็เลยเสียดบุญหามัน เอาละเอาเงินไปซื้อน้ำขนมลูกเอา
ป้าด
รวยหลายเอาจังซี่
มาใจดีเถอะเนาะมานี่เนาะพี่น้อง
อันว่าสีจ้างหมอลำแต่ว่าบ่ท่านอยากเบิ่งไปเลี้ยงปลาล่าเพราะปันใดเด้
ครับ
แต่ว่านางเอกนี่เอาทิมไปท่าหลังซะก่อนเด้อบ่อยากเห็น
ครับผม
ขอเบิ่งพระเอกขอเน้นๆซะก่อนแน่
มาถึงหมองแล้วมาถึงหมองแล้ว
ได้ยินข่าว ศิลปินภูไทนี่ประกาศแวะแวะว่าไม่แต่พระเอกไม่มาสมัครซะเด้
พระเอกหลายหลายมีแต่พูดจังสี่จังเสียจังเสีย
เอาหนาคือโป้มือนี่บ่
โอ้ย
จังสี่พะว่า
เสียงดีหน้าตาดีผลงานเยี่ยม
โอ้เสียงดี ฉันบ่
แมน
เอ้ยเอิดมาเบิ่งเนี่ยล่ำเป็นเรื่องเด้อแต่ว่าเอาแต่พระเอกอย่าเอานางเอกเด้
แม่อยากฟังทำนองใด
ทำนองได้กัดได้ฟังบัดถูกทำนองแหละ เอาล่ะเอาเงินไปตัดชุดไหมลูก
ขอบคุณหลายๆครับแม่
จ่ายอย่างเดียวกูละ
ครับ
แม่คืออยากเพียแต่เอาเงินไปซื้อน้ำแข็งเนี่ยลูกเอา
สิได้ออกมาบ่นอพระเอกนี่
ลำเลยแม่อยากฟังหมอลำเนี่ยมาฟังหมอลำคักๆเลยเนี่ย
บาดนี้สิให้ฟังพระเอก
เอาพระ
จากจังหวัด มหาสารคาม
โอ้พระเอกทั้งสารคามก็มีบ่
พระเอกหนุ่มเสียงดีหน้าตาดีแม่เอ้ยไปล่ำบ้านใดนี่ ได้เอามือญะไว้แม่ยกหลายหลาย
ปานนั่นติ
แมน
มึงมันนี่ละแม่สิทุ่มให้เบิง เอาละ
พบกับพระเอก
เว้าถือใจเอาไปอีก500ลูก